สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าเก้าเก้าแปดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องกันมาเล่นเก็บอันนางงิ้วนะครับผมนะก็ทุนเปียเพลินเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวจัด spin bet หนึ่งร้อยเลยละกันนะครับผมนะ ก็จัด spin เจ็ดพันห้าลุยครับผม ก็สวัสดียามค่ำอีกรอบนะครับผมนะก็มาอีกแล้วนะครับสวย <laughs> ก็เกมนี้นะครับผมนะเกมนางงิ้วนะครับเนาะก็มาเล่นตาม FC นะครับผมนะเขาบอกว่าเขาเล่นแตกมานะครับก็มาเล่นตามนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ โอเคครับผมทงมาสองงานนะครับเขาบอกว่าเกมมันบั๊กหรือเปล่านะพี่นะครับผมนะก็ส่งมาให้ผมเบิ้งนะครับเขาได้ไปประมาณสามสิบ spin นะครับผมนะ ในการจัด spin ครั้งเดียวนะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเอามาอีกสองครับพี่น้อง เฮ้ยก็มาดิครับ ปกติธงมันไม่มาเยอะขนาดนี้นะครับผม <laughs> เอามาอีกสองครับผมเก็บไปครับผมสวย มันบักยังไงนะครับผมนะมันบักแตกหรือว่ามันบักบ่แตกนะครับ <laughs> ซอยบอกข่อยพิมพ์บอกข่อยเด้อไอ้เด้อนะครับผมนะมันบักยังไงนะครับบักบ่แตกบ่ <laughs> ส่วนหลายสิบักบ่แตกนะครับผมนะ เกมบักแตกนี่มีหน่อยนะครับอืม <coughs> โอเคได้อยู่ครับผมพี่น้องไง ก็ยังบ่มีหยังแบบหวือหวาอลังการงานสร้างนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่ามันบักยังไงนะครับ แต่ว่าเขาไปจัด spin มานะครับผมนะก็ bet ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าได้ไปสามสิบ spin เลยนะครับผมนะโอ้ แต่ข่อยเล่นคือได้เท่านี้ นี่เมียข่อยได้เท่านี้เมีย <laughs> มันบักจังไดของเจ้านะครับผมนะบักบ่แตกบ่เอามาอีกหนึ่งครับผมสวย เขาบอกว่าบักธงนะครับ <coughs> อืมถุงกับบริใส่นะครับว่าว้ายเต็มเขียนครับผมสวยงามนะครับเอาถุงมาแล้วครับผมสวยสวย บักจังไดวะ เขาบอกว่าถ้าถ้าจัดไม้แรกอะครับผมนะมันจะเกลือนะครับไม้แรกนะครับผมนะมันจะเกลือไม้ที่สองมันธงมันจะมารัวๆนะครับบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ก็อ่านดูในไลน์นะครับผมนะเขาก็ส่งมาให้ดูนะครับ แต่ผมเล่นมันก็เห็นอย่างเวอร์วังอลังการนะครับผมนะมันก็ ธรรมดานะ <laughs> มันธรรมดามากเลยนะครับผมนะ เอาธงมาสองครับพี่น้องสวย มันเป็นยังไงนะครับก็อยากมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมโอ้ยสี่ธงพี่น้อง ก็มาดิครับ เฮ้ย ก็มาดิครับ สวยครับเอ็มเขียนกระเพิมสวยพี่สวย มีต่อครับเอ็มเขียนกระเพิมอันสีแดงๆอันสีแดงๆอันสีแดงๆเอ้ยบางทีพี่น้องเอ็มเขียนกระเพิม เอาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผมเอารางวัลระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับผมนะสวยสวย เอาแล้วไง เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเอาได้อีกถุงหนึ่งนะครับ บักถุงอีดีบอกว่า <laughs> เฮ้ยมาเสยว่ะ มาแล้วมาแล้วก็เอ๋มเขียนกระเปิมเอาละ ข่อยมักข่อยบ่มักแต่ตัวคูณมันนี่แหละนะครับผมอ่านเกมนี้เนาะครับเนาะเนี่ยมาอีกแล้วครับพี่น้องถุงมาอีกแล้วครับผม เอ้า เฮ้ย น่าจะจริงว่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็เอ๋มเขียนกระเปิมสวยสวยสวย อ่า มาแล้วอุ้ยโทรมาอีกแล้ว เอาดิครับเอาดิครับ ปกติธงมันไม่มาเยอะขนาดนี้นะครับผมนะที่ผมเล่นมาเนาะที่เคยเคยเล่นมานะครับผมนะ เอามาอีกแล้วครับพี่น้องธงมาอีกแล้ว เฮ้ย ก็มาดิครับ <laughs> อย่างนี้ก็สนุกสนานใหญ่เลยเลยครับผมนะ สนุกสนานใหญ่เลยเนาะครับเนาะจังสี่นะครับ มาแล้วมาแล้วก็เอ๋เขียนกระเปิมไหนมีต่อปะ แต่ว่าหมื่นแปดไปแล้วนะครับผมนะ ได้กำไรแล้วนะครับเนาะ เว้ยดอกนี่อหย่างมาก็เว้ยเอ๋เขียนกระเปิมหวานเจี๊ยบนะครับผมนะ มีอีกบ่มีอีกบ่ มาอีกเอาไว้แตกพี่น้องไว้แตกมีต่อนะครับผมนะมีต่อมีต่อนะครับเรานี้ก็เอ๋เขียนกระเปิมเอาคูณสิบทำงานไม่เอ่ยคูณสิบทำงานก็เอ๋เขียนกระเปิมสองหมื่นสามไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอ๋เขียนกระเปิม ไว้ เอารางวัลใหญ่แตกครับผมรางวัลระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับผมนะ หนึ่งสปิน เออบางนี่ก็สวยทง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 โอ้ยประมาแล้วนะครับ เอาคอยเล่นก่อยก็ได้เท่านี้อุ้ยคอยได้ยี่สิบสี่สปินพี่น้อง เฮ้ยถือว่าได้เยอะนะครับผมนะแต่เขาได้ถึงสามสิบเลย <laughs> เอาโอเคครับผมก็ไม่เดี๋ยวจบเลยละกันนะครับผมนะสำหรับนางงิ้วนะครับเนาะ ก็ทุนแปดพันนะครับก็แตกมาสองหมื่นสี่ไม้เดียวจบเลยนะครับผมนะ ก็เน้นๆนะครับโอเคครับผมเราไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมนะครับผมนะ <coughs> เอาไปไปไปแยกย้ายกันครับผม